สวัสดีครับพี่พี่น้องทุกคนและนี่ก็คือของขวัญวาเลนไทน์นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะคุณผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบกันมากที่สุดนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทรงผมของตัวเองโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปหาพี่ช่างทำผมได้เลยนะครับหรือว่าเราสามารถเป็นช่างทำผมเองเลยก็ยังได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมพลิกให้ดูเลยละกันนะครับก็คือเจ้าตัว Dyson นะครับ air wrap นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นชุด complete set เลยนะครับซึ่งมันจะมาในกล่องแบบนี้เลยผมเองเนี่ยก็สั่งจากพวกช้อปปิ้งออนไลน์นะครับถ้าเกิดว่าคนที่สนใจ อยากจะเช็คราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ ใต้ description ละกันนะครับคือสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยเขาก็จะให้กล่องเรามาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หนักมากๆเลยนะครับแต่พอแกะออกมาเนี่ย สำหรับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของ LazMall เลยนะครับซึ่ง ทุกอย่างดีหมดนะครับแต่ว่าสำหรับตอน unboxing เนี่ยผมเลยไม่ได้ทำ unboxing เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีรอยบุบ นิดนึงนะครับตรงด้านขอบๆมันเนี่ยแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ไม่มีผลในการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ ผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับเป็น Product ที่เหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะทำผมตัวเองแล้วก็หรือว่าอยากจะไปรับงานทำผงทำผมเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับแล้วพอสมมุติว่าเรา unboxing เจ้าตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้ต่อมาเนี่ยก็คือ ตัวนี้ครับ กล่องเนี่ยค่อนข้างที่จะไฮโซ high class มากๆเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือมันไม่ใช่กล่องเป็นหนังแท้นะครับมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า soft case นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะกันกระแทกแล้วก็ดูพรีเมียมนะครับส่วนเจ้าตัวเปิดเนี่ยก็เป็นตัวเปิดแบบ แม่เหล็กนะครับเป็น magnet ด้วยนะครับซึ่งทำให้ยิ่งดูไฮโซเข้าไปอีกนะครับกล่องนี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็น้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ เป็นคุณผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจจะซื้อเนี่ยผมคิดว่า หาคุณผู้ชายนะครับช่วยแบกไปหน่อยก็ดีนะครับหรือว่าสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับก็พอเราเปิดมาทำ unboxing สั้นๆดีกว่านะครับคือต้องบอกก่อนว่าในกล่องนอกกล่องเนี่ยนะครับก็จะเขียนว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นสี tan skin นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจริงๆแล้วเนี่ยกล่องมันค่อนข้างที่จะคล้าย กับสีส้มมากกว่านะครับในสายตาของผมนะครับส่วนโอเคเราเปิดออกมาเนี่ยตรงด้านในตรงนี้เนี่ยเป็นหนังกำมะหยี่นะครับซึ่งก็สวยงามนะครับแล้วก็มีแผ่น หนังนะครับทำเหมือนเป็นหนังจริงๆนะครับนี่ให้ดู texture ของมันได้ไหม แล้วก็โอเคด้านในนะครับก็จะเป็นภาษา มีหลายภาษาให้เราเลือกนะครับดูนะครับก็จะเป็นพวกเกาหลีจีนญี่ปุ่นต่างๆนานานะครับโอเค ตรงนี้เนี่ยไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับสิ่งที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็คือน่าจะเป็นด้านใน มากกว่านะครับโอ้โหนี่เขาก็มีพวกแพ็กกงแพ็กเกจกันกระทงกันกระแทกมาให้เรานะครับแล้วพอเราเปิดออกมาเนี่ย ก็จะเป็น นะครับ ใบรับประกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องเก็บให้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่า เวลาเกิดมีปัญหามีปัญหาเนี่ยตัวนี้เนี่ยรับประกันกับทางของ ซี เอ็ม จี นะครับของเซ็นทรัลนั่นเองนะครับท่านั้นคือทุกอย่างเนี่ย น่าจะ ค่อนข้างมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ฉะนั้นคือแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องอุปกรณ์ด้านในนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการใช้งานด้วยละกันนะครับ คือสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำผมตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า pre-styling นะครับ คือก่อนที่เราจะทำผม ทรงไหนก็ตามเนี่ยเราจะต้องใช้เจ้าตัวหัวตัวนี้เนี่ยในการ ทำให้ผมของเราเนี่ยนะครับ texture ของผมเราเนี่ยพร้อมที่จะทำก่อนนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นด้วยตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อมานะครับสำหรับคนที่โอเคเริ่มที่จะเริ่มทำผมนะครับ ก็คือคนที่อยากจะทำเป็นทรงผมที่ เป็นผม curl มากๆ แบบเป็นพวก princess เจ้าหญิงต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องเริ่มต้นแล้วก็ต่อมาเนี่ยต้องใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ขนาดเล็กกว่านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า สามสิบมิลลิเมตรนะครับ barrel เวลาที่ ใช้เสร็จนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ยิ่งเล็กเนี่ยก็คือลอนเนี่ยก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าผมเนี่ยมันก็จะมีความเป็น curl เยอะนะครับมากกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า สี่สิบ มิลลิเมตร barrel airwrap นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ อยากจะได้ผม curl แต่ว่าไม่ได้อยากผม curl แบบเหมือนจริงจังอะ่ะเข้าใจไหมเหมือนเป็นแบบเราไม่ได้จงใจนะที่อยากจะมีผม curl นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูเป็นธรรมชาตินะครับมากกว่านะครับ ต้องถ้าเกิดว่าคนที่จำไม่ได้เนี่ยอย่าลืมย้อนกลับไปดูด้วยตัวนี้เนี่ยสามสิบเนี่ยสำหรับคนที่เป็น curl แบบ อยากได้ผมแบบ ออกงงออกงานต่างๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะดูเป็นออกเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ หรือว่าเหมือนผมคนผมหยักโศกทั่วไป ส่วนสำหรับคนที่ใช้เจ้าตัว สี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยแล้วอยากจะได้ volume ที่เยอะกว่าเดิมเนี่ยก็ต้องมาสามารถปรับปรับเพิ่มได้นะครับ โดยใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า round volumizing brush นะครับ ก็คือเหมือนแปรง หวีนะครับที่ทำให้เกิด ความ curl หรือว่าความหยิกของผมมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะเติม volume ในผมตัวเองเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้ต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับสำหรับคนที่มีผมหยิกหรือว่าผมหยักโศกแล้วก็ต้องการจะหวีนะครับให้ตรงนะครับหรือว่าหวีให้ ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะยืดมากกว่าที่ ตัวเองเป็นนะครับก็คือเราต้องใช้สองตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะใช้สำหรับ สำหรับคนที่อยากได้ผมตรงนะครับแล้วก็เป็นแบบธรรมชาตินิดนึงเนี่ยนะครับก็ต้องมาใช้ตัวนี้นะครับต้องจำไว้ดีๆนะครับวิธีจำเนี่ยง่ายมากๆนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีหัวสีชมพูอยู่ด้านบนนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการผมตรงผมตรงๆเลยเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เจ้าตัวนี้นะครับวิธีการสังเกตเนี่ยก็คือมีเจ้าตัว จุดสีชมพูเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับนี่คือวิธีการใช้สองที่แตกต่างกันของหวีสองตัวนี้นะครับส่วนแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ย พระเอกของงานนะครับหรือว่าตัวเอกของงานเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวเครื่องอันนี้นะครับซึ่ง ทั้งทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลาที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเราก็จะต้อง ใช้กับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะ มันออกมาให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะครับ นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ กับเจ้าตัวตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีที่ให้เราใส่หัวทุกอย่างเนี่ยนะครับเนี่ยพวกหัวเหอทุกอย่างเนี่ยนะครับก็ ต้องใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยในการที่จะเปิดปิดหรือว่า operate นะครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนเนี่ยที่ชอบตัดแต่งนะครับทรงผมของตัวเองจัดทรงผมของตัวเองเนี่ยก็น่าจะรู้วิธีใช้กันดีมันก็คล้ายๆกับพวกเหมือนพวก hair พวกเครื่องเป่าผมเป่าผมทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะคอยให้โฟกัสหน่อยว่ามันโฟกัสหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ มันก็จะมีเลเวลของมันนะครับว่าเราอยากจะได้ร้อนได้เย็นนะครับอยากได้แบบหนงแบบไหนเนี่ยอันนี้เปิดปิดตัวเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับก็สำหรับคนที่มี คำถามเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ จริงๆเนี่ยมันยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นต่ำกว่านี้นะครับแต่ว่าของก็จะไม่ได้มาครบขนาดนี้นะครับส่วนตัวผมเองคิดว่าถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ยซื้อตัวท็อปเนี่ยน่าจะน่าสนใจมากกว่าแต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะเห็น การใช้งานกับผมจริงๆเนี่ย ก็รอลองคอมเมนต์กันมานะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้สันเสริญสันเสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.